สัปดาห์นี้พาท่านผู้ชมมาพบกับกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตของ Yamaha ซึ่งระเบิดความมันสนามแรกกันไปแล้วที่จังหวัดชุมพร งานนี้เป็นการประลองความเร็วในรูปแบบ Gymkhana ภายใต้ชื่อรายการ Yamaha Automatic Gymkhana สองพันสิบเอ็ด กิจกรรมมอเตอร์สปอร์ต Yamaha Automatic Gymkhana สองพันสิบเอ็ด ในปีนี้ได้จัดแข่งขันทั้งสิ้น ห้า สนามด้วยกันครับ สนามแรกที่จังหวัดชุมพรได้เสร็จสิ้นกันไปแล้ว เรามาเริ่มต้นบรรยากาศแบบสบายๆนะครับกับการลงทะเบียนในช่วงเช้า แล้วก็บรรยากาศของมินิมอเตอร์โชว์จาก Yamaha ซึ่งทาง Yamaha นะครับก็ได้นำรถรุ่นต่างๆ พร้อมสุดยอดรถตกแต่งสวยงามมาโชว์กันอย่างสะใจ คุณพงษ์ธรรมตังคณานุกูลชัย ผู้จัดการส่วนขายภาคใต้ ก็ได้ขึ้นมากล่าวเปิดงานในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี บริษัทโชคอนันต์ชุมพรจำกัด และห้างหุ้นส่วนจำกัดเจริญพงษ์สองชุมพร ที่ได้ให้การสนับสนุนการจัดแข่งขันครั้งนี้เป็นอย่างดี ในช่วงเช้านะครับก็มีการสตันโชว์ นี่เป็นการขับขี่เพื่อการโชว์โดยเฉพาะครับ หลายท่านที่ชมแล้วก็อย่าไปเลียนแบบทำตามนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เบิร์นยางกันให้ดูครับว่าการที่ล้อหมุนอยู่กับที่นั้นจะก่อให้เกิดอะไรกันบ้างควันที่เกิดขึ้นนั้นนะครับเกิดจากการที่ยางนั้นเสียดสีกับผิวถนนโอ้โหนะครับดูครับควันขโมงทีเดียวเดี๋ยวดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละครับโอ้โหยางแตกไปเลยนี่ก็เป็นการโชว์นะครับท่านผู้ชมที่เห็นแล้วก็อย่าไปทำตามการโชว์สตันนั้นนะครับเป็นความสามารถเฉพาะบุคคล การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ Gymkhana นั้นนะครับก็เป็นการแข่งขันเพื่อการทดสอบความคล่องตัวของผู้ขับขี่และรถแข่งและก็จะมีการจับเวลาใครที่ทำเวลาได้ดีที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้วัตถุประสงค์ของการจัดงานนั้นก็เพื่อเปิดโอกาสให้ลูกค้าของ Yamaha ได้ร่วมทำการทดสอบความสามารถนะครับแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้นักแข่งหน้าใหม่ได้เข้าสู่วงการแข่งขันอีกด้วยปรากฏว่าในตลอดช่วงของการแข่งขันนะครับมีสายฝนโปรยปลายมาตลอดทั้งวันก็เป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งของเกมการแข่งขันที่ต้องการการทรงตัวประสิทธิภาพของการขับขี่ที่ต้องมีความคล่องแคล่วสังเกตดูจะเห็นว่านักแข่งนะครับต้องใช้เท้านะครับช่วยในการ ประคองรถเนื่องจากสภาพสนามนั้นไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่ โดยเฉพาะ Yamaha Nouvo Elegance นะครับที่ใช้ในรุ่นของประเภทบุคคล นักแข่งนั้นต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเป็นอย่างยิ่งนะครับสภาพสนามที่เปียกเจิงนองแบบนี้นี่โอ้โหนะครับดูแล้วมีโอกาสพลิกล้มคว่ำได้ตลอดเวลา แต่ปรากฏว่านะครับจากภาพของการถ่ายทอดที่เห็นอยู่ในขณะนี้นั้น นักแข่งก็สามารถประคับประคองรถแข่งได้เป็นอย่างดีในการแข่งขันนั้นนะครับ ถ้าหากว่านักแข่งไปชนกลวยยางล้ม จะถูกเพิ่มเวลาเข้าไปอีก สอง วินาที ใครที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดนะครับ ผู้นั้นจะเป็นผู้ชนะในเกมการแข่งขัน สำหรับการแข่งขันในประเภททีมนั้นจะใช้รถ Yamaha Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นพาหนะในการแข่งขันทุกทีมเหมือนกันหมดครับ โดยการแข่งขันนั้นจะจับเวลาของผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกคน และก็จะคัดเอาเวลาที่ดีที่สุดนะครับมาเป็นผลของการแข่งขัน Yamaha Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั้นถือว่าเป็นรถ Automatic ที่มีสมรรถนะด้านความคล่องตัวสูง พร้อมด้วยเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เสื้อสูบไดอะซิล ทั้ง Yamaha Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Nouvo Elegance ต่างก็ใช้เสื้อสูบที่มีกระบอกสูบแบบไดอะซิล ให้ความแข็งแกร่งทนทานเป็นเลิศนะครับ เป็นเสื้อสูบกระบอกสูบที่ถือว่าเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Yamaha เท่านั้น สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษของรายการครับ Lady Fiore เป็นการโชว์ความน่ารักความสวยใส smart แบบมีสไตล์ของ Yamaha Fiore รถ Automatic รุ่นใหม่ล่าสุดกับการแข่งขันเพื่อความคล่องตัว โดยมีนักศึกษาสาวๆ สวยๆครับมาเป็นนักแข่งร่วมในรายการครั้งนี้ นอกจากต้องแข่งขันทำความเร็วทำเวลาให้น้อยที่สุดแล้วนะครับ นักแข่งยังต้องทำการตกแต่งรถด้วย ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของการแข่งขันในรุ่นนี้ก่อนจะส่งต่อไปให้เพื่อนในทีมได้แข่งขันกันต่อไป นี่แหละครับก็เป็นความเก๋ไก๋ความน่ารักของ Lady Fiore ก็จบกันไปครับกับการแข่งขัน จบกันไปครับกับการแข่งขัน Lady Fiore ในสนามแรกที่จังหวัดชุมพร มาดูกันต่อครับในรุ่นประเภทบุคคลนะครับกับ Yamaha Nouvo Elegance ซึ่งก็แข่งขันกันนะครับอย่างเข้มข้น เป็นการแข่งขันแบบแพ้คัดออกนะครับตลอดช่วงทั้งวันของการแข่งขันนั้นก็โอ้โหนะครับต้องฝ่าด่านกันมาหลายด่านกว่าจะมาถึงรอบชิงชนะเลิศในช่วงกลางคืน สังเกตดูครับนักแข่งนั้นมีความคล่องตัวสูงมากเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวนรอบไพลอนนะครับโอ้โหถ้าไม่มีความคล่องตัวอย่างแท้จริงแล้วคงจะไม่สามารถจบการแข่งขันได้บทลงโทษของการแข่งขันนะครับนักแข่งที่วิ่งผิดเส้นทางนั้นจะต้องวิ่งกลับเข้าสู่เส้นทางเดิมให้ได้ถ้าใครนั้นวิ่งไปแล้วนะครับหลงทางจำทางไม่ได้จำทางผิดนะครับก็ต้องโดนหักคะแนนหรืออาจต้องถูกตัดออกจากการแข่งขันไปเลยส่วนนักขี่ที่พลาดนะครับไปชนกลวยยางล้มจะต้องถูกหักหรือถูกเพิ่มเวลาสองวินาทีและในขณะที่ถึงจุดสุดท้ายนะครับก็คือเส้นหยุดรถนักแข่งนั้นจะต้องหยุดรถให้พอดีกับเส้นนะครับถ้าใครทับเส้นหรือว่าเลยชนกลวยยางล้มนี่ก็เป็นความมันนะครับความสะใจในอีกรูปแบบหนึ่งของการแข่งขัน Gymkhana แหม่คันนี้นี่มาสไลด์ล้อหลังสไลด์ซ้ายสไลด์ขวา เป็นการโชว์ทักษะของนักแข่งกับสภาพถนนที่มีความเปียกแฉะแบบนี้ได้เป็นอย่างดี สำหรับผู้ชนะเลิศในรุ่นกลางปีประเภทบุคคลนะครับก็ได้รับเกียรติจากผู้บริหารของบริษัทโชคอนันต์ชุมพรจำกัดขึ้นมาให้รางวัลกับอันดับนายปรีชาวิสาโรจน์จังหวัดชุมพรครับอันดับสองนายพงษ์บัณฑิตนวลเพชรทองจังหวัดชุมพรอันดับสามนายสุทธิเกียรติกิมนวลจังหวัดตรังอันดับสี่นายนิทวัฒน์ผู้ทองจังหวัดระนองครับ สำหรับประเภททีมนั้นอันดับหนึ่งได้แก่จังหวัดตรังวิทยาลัยการอาชีพห้วยยอดตรังเขาพระยอดหนึ่งอันดับสองวิทยาลัยการอาชีพห้วยยอดตรังเขาพระยอดสองอันดับสามเป็นของจังหวัดชุมพรอันดับสามเป็นของจังหวัดชุมพรวิทยาลัยเทคนิคชุมพรเด็กลูกดิ่งอันดับวิทยาลัยการอาชีพหลังสวนชวลา และนี่ก็คือภาพของความสะใจความมันสนามแรกของ Yamaha Automatic Gymkhana สองพันสิบเอ็ด ครับ
ฟีโน่ฉลองล้าน
ชิงร้อยลุ้นล้าน
เพียงเขียนไปรษณียบัตรนะครับมาบอกว่าทำไมถึงรักฟีโน่นะครับส่งมาที่ตู้ปนสิบรังสิตปทุมธานีหนึ่งสองหนึ่งสามศูนย์
ทุกสัปดาห์ลุ้นทองคำหนักหนึ่งบาทรวมห้าสิบรางวัลพร้อมทัวร์ฟรีกับพรีเซนเตอร์ฟีโน่อีกหนึ่งร้อยที่นั่ง
สัปดาห์สุดท้ายลุ้นรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
ประกาศผลทุกวันอังคารทางช่องเจ็ดหลังรายการสเก็ตข่าว
วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้รีบๆบอกรักฟีโน่กันเยอะนะครับ
지금 네 음악이 멈춰버리고 나면 널 다시 볼 수 없단 걸 알아.
또 디제이 더 신나게 음악을 틀어. 지금 이 순간 모든 걸 잊을 수 있게. Stop the music. Don't, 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 don't stop the music.
Yamaha Fiore Smart and in style.
แรงเกินซีซีมีโอร้อยยี่สิบห้า
โยโกผู้นำแห่งสีสัน
ทำไมสปาร์คนาโนถึงโดนใจคนไทย
ประหยัดน้ำมันไง
ขี่กลับบ้านสบายมาก อุ๊ย
งั้นพี่ขอไปด้วยนะจ๊ะ
สบายพี่ถึงไหนถึงกัน คันเนี้ยทนสุดๆดูแลก็ง่ายไม่จุกจิก
เยี่ยมจริงๆ
ว้าว ถึงแล้วพี่อีท
เต็มถังวิ่งได้ไกลถึงเมืองกาญเลยเหรอเนี่ยสุดยอด
ประหยัดขนาดเนี้ยคุ้มเงินคุ้มงานคุ้มนาน
Yamaha สปาร์คนาโน
ไม่